สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันในช่องขอบคุณชีวิตค่ะ ก็สำหรับวันนี้เนาะสิ่งที่นุชอยากแบ่งปันกับทุกคนนะคะก็หลังจากที่ตัวนุชเองเนาะได้มีโอกาสออกมาแบ่งปันสิ่งต่างๆเนาะให้กับทุกคนนะคะ เราก็เห็นตัวเองเลยเนาะ ว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างมากๆเลยค่ะที่มันเปลี่ยนแปลงในชีวิตเราแล้วก็ มันมีองค์ความรู้หรือสิ่งต่างๆอ่ะให้เราเรียนรู้มากขึ้นในทุกๆวันเนอะ ซึ่ง พอเรา เริ่มสังเกตใช่ไหมคะทุกคนเริ่มสังเกตชีวิตตัวเองเนาะ แล้ว เราเรียนรู้ที่จะเหมือนกลับมาตกผลึกทุกคนเข้าใจปะตกผลึกกับชีวิตตัวเองหรือการกลับมาใคร่ครวญกับชีวิตตัวเองอะทุกคน เราจะได้เห็นสิ่งต่างๆในชีวิตเรา จากที่ เราไม่เคยเห็นทุกคน เมื่อวานนุชมีโพสต์เนาะในเรื่องของความงดงามของชีวิตเนาะหรือความหมายของชีวิตอะทุกคน พอเราเรียนรู้ที่จะตกผลึกหรือใคร่ครวญกับชีวิตของเราอะ มันจะเห็นมุมมองในหลายๆอย่างมากๆเลยเนาะซึ่งนุชก็ต้องขอบคุณ ค่ะครูบาอาจารย์หรือขอบคุณ บุคคลทั้งหลายเนาะที่เขาออกมาเป็นความรักและแสงสว่างเนาะเขามาเป็นหลักฐานให้เราได้มีโอกาสเข้าไปเรียนรู้ สิ่งต่างๆเนาะที่เขาได้ผ่านมาแล้วอ่ะซึ่งบางสิ่งอ่ะเรายังไม่เคยมีประสบการณ์แล้วเรายังไม่ได้รู้อ่ะทุกคน แต่พอเราได้มีโอกาสไปฟังเรื่องราวชีวิตของเขาหรือไปฟังสิ่งต่างๆที่เขาทำแล้วมันดีอ่ะทุกคนแล้วเรานำมาปรับเปลี่ยนกับชีวิตอ่ะ แล้วมันโคตรดีอ่ะทุกคนแล้วเราก็ได้มุมมองใหม่ ในการใช้ชีวิตเพื่อไปต่อกับชีวิตเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ วันนี้สิ่งที่นุชอยากให้ทุกคนน่ะ ได้กลับมาเนาะได้กลับมาที่ลองกลับมาเช็คชีวิตตัวเองเนาะว่าทุกวันนี้ที่เราใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะ เราเคยเรียนรู้ที่จะกลับมาตกผลึกในชีวิตตัวเองหรือกลับมาใคร่ครวญ ชีวิตตัวเองเนาะในแต่ละวันในสิ่งที่เราได้ทำออกไป อันเนี้ยสำคัญนะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้แหละที่มันจะทำให้เราเติบโตมันจะทำให้เราได้เห็นตัวเองว่าเฮ้ยสิ่งนี้เราทำแล้ว มันควรต้องปรับปรุงไหมมันดีหรือยังหรือมันดีแล้วก็ทำให้มันดียิ่งขึ้นหรือถ้าเกิดมันยังไม่ดีก็ปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกว่าวันนี้สิ่งที่เรา สิ่งที่เราแบบได้ไปยินได้ไปฟังหรือได้ไปเห็นนะทุกคนมันคือการที่เรากำลังเก็บหลักฐานเนาะ เก็บหลักฐานให้กับตัวเอง <laughs> ทุกคน เหมือนกับวันนี้ที่นุชอ่ะได้มาแบ่งปัน ให้กับทุกคนน่ะนุชก็เหมือนมาเป็นหลักฐานบางสิ่งบางอย่างให้กับทุกคนว่าเฮ้ยบางสิ่งอ่ะที่แบบว่าเฮ้ยแต่ละคนอาจจะยังไม่เคยรู้เรื่องนี้แต่นุชอ่ะได้เรียนรู้ก่อนนุชก็นำสิ่งนี้มาแบ่งปัน แล้วถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราเห็นว่าสิ่งนี้ดีแล้วนำไปปรับนี่แหละทุกคนมันจะเกิดประโยชน์แต่ถ้าวันนี้เราเรียนรู้แล้วก็แค่แบบว่าเฮ้ยฟังมันผ่านๆแต่เราไม่ได้เอาไปปรับใช้กับชีวิตอะหรือเอาไปลงมือปฏิบัติอะทุกคนเข้าใจปะมันจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะไม่เห็นผลอะไรเนาะ ซึ่งนุชจะบอกว่าเมื่อวานเนาะ หลังจากที่ตัวนุชเนาะตัวนุชอะเคยมาแบ่งปันเรื่องการจัดบ้านเนาะพอจัดบ้านปุ๊บเปลี่ยนพลังงานใหม่หมดเนาะมันเป็นช่วงเวลาแห่งการปรับเปลี่ยนพลังงานด้วยเนาะหลายๆคนเลยในกลุ่มที่พี่น้องที่นุชเรียนรู้ด้วยกันนะคะที่เฮ้ยช่วงนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากเคลียร์บ้านจัดบ้าน แบบเอาพลังงานเก่าๆออกไปจากชีวิตอะ แล้วมันก็เลยทำให้อะไรรู้ไหมคะว่าในกลุ่มอะอาจารย์ก็จัดกิจกรรมมาให้เราทำโปรเจกต์อะไรก็ได้ที่มันสร้างประโยชน์เนาะให้กับผู้คนอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เราก็เลยมีความเห็นตรงกันนะว่าในกลุ่มของเราอ่ะจะจัดกิจกรรมในเรื่องของการจัดบ้านเนาะเพื่อเปลี่ยนชีวิตจัดบ้านเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนพลังงานใหม่อะไรเงี้ย แล้ว เมื่อวานนะคะเราก็เลยได้มีการมาฝึก เรียกว่าโทรประชุมกันเนาะโทรคอกันเพื่อแบ่งปัน เพื่อแบ่งปันประสบการณ์ว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราทำโปรเจกต์นี้ร่วมกันเนี่ย ไปจัดบ้านแล้วรู้สึกยังไงบ้างเนาะเพราะว่าตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ปะ ทุกคนที่แบบเขาได้เริ่มจัดบ้านอะเขาก็จะถ่าย before เรามีการแบบว่าให้ถ่าย before after เนาะก่อนและหลังแล้วก็ความรู้สึก ความรู้สึกอะเวลาที่เราจัดบ้านเป็นยังไงบ้างหรือถ้าเกิดพอจัดแล้ว มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตอะซึ่งเมื่อวานอะมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะทุกคน มันดีมากๆอะเราเห็นการเปลี่ยนแปลงเลยคือบางคนก็บอกว่าการเงินอะ การเงินโฟขึ้นสิ่งที่มันเคยติดขัดอะเฮ้ยมันโฟขึ้นอะไรที่ คือมันมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเขาเห็นเลยแล้วก็ จากที่ทุกคนได้จัดบ้านของตัวเองนะทุกคนก็รู้สึกว่าถึงความโล่งเบาสบายแบบข้างในอ่ะ คือมันทุกคนน่ะต้องบอกว่าทุกคนน่ะมาตอกย้ำความเป็นหลักฐานให้กับนุชด้วยเพราะว่าตอนที่นุชจัดบ้านน่ะจัดบ้านที่แบบเปลี่ยนพลังงานใหม่อ่ะนุชก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอจัดเสร็จมันรู้สึกถึงความโล่งเบาสบายแบบข้างในมันรู้สึกโล่งมากๆเหมือนมันได้เคลียร์พลังงานเก่าๆออกไปอ่ะผ่านสิ่งของที่เราไม่ได้ใช้อ่ะที่มันเป็นพลังงาน ที่ มันนิ่งแล้วอ่ะมันตายแล้วอ่ะเอาออกไปอ่ะ แล้วนุชก็เห็นเลยว่าเฮ้ยมันมีสิ่งดีๆหรือการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของนุชแบบเกิดขึ้นแบบเยอะมากในช่วงเวลาแค่ไม่กี่สัปดาห์ทุกคนเข้าใจปะ เนี่ยค่ะพอเราเป็นหนึ่งหลักฐานอะแล้ว เราไปนำหลักฐานเหล่านี้สิ่งที่เราทำแล้วมันเห็นผลจริงอะแล้วเราไปร่วมทำหรือไปสร้างสรรค์ให้มันเกิดกิจกรรมแบบขึ้นมาส่งต่อให้กับคนอื่นอะทุกคน แล้วพอเราเห็นคนอื่นอะเขาจัดบ้านแล้วเขาเปลี่ยนชีวิตแล้วเฮ้ยเขามีความสุขขึ้นเขาแบบเบาสบายขึ้นอะ ทุกคนเนี่ยมันก็ยิ่งส่งเสริมอะไรรู้ปะมันก็ยิ่งส่งเสริมโหเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมีความสุขไปด้วยยินดีไปด้วยอะที่เห็นคนอื่นเนาะเขาก็ได้เปลี่ยนชีวิตไปด้วยเปลี่ยนไปพร้อมๆกันอะมันเหมือนกันค่ะกับการที่ วันนี้ นุชได้มีโอกาสมาแบ่งปันกับทุกคนนะ นุชก็ตั้งจิตนะทุกคนนุชก็ตั้งจิตว่าเฮ้ยถ้าเกิดใครที่ถึง <laughs> วาระและเวลา ที่จะได้เปลี่ยนชีวิตเนาะก็ขอให้เขาได้มีโอกาสเข้ามาฟังแล้วฟังแล้วเกิดการตื่นรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะในตัวเอง <laughs> เพราะนุชรู้ว่าอะไรรู้ป่ะ ชีวิตอะเวลาที่เราเริ่มเห็นความงดงามของชีวิตหรือว่าเห็นความหมายของการใช้ชีวิตอะทุกคนชีวิตมันโคตรมีคุณค่า ก็วันนี้ <laughs> อยากให้ทุกคนเนาะ เวลาที่เราแบบได้ไปยินได้ไปเห็นได้ไปฟังได้เรียนรู้อะไรอะทุกคนอย่าฟังแค่ผ่านๆเนาะแต่ลองใช้การแบบว่าใคร่ครวญหรือว่าใช้สติในการฟังว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าสิ่งใดอะที่มันเป็นประโยชน์กับชีวิตเราอะทุกคนเอาแบบเรียกว่าเฮ้ยลองเอามาลงมือทำดูซิ ทำดูซิว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยมันได้ผลกับชีวิตยังไงทุกคนเข้าใจปะถ้าทำแล้วดี ก็จงทำต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าทำแล้วเฮ้ยมันไม่ดีมันไม่ใช่มันไม่เหมาะกับเราก็ทิ้งไปแค่นี้เองแต่อย่างน้อยอะทุกคนเข้าใจปะอย่างน้อยอะเราได้มีโอกาสที่จะได้ เรียกว่าเรียกสัมผัสประสบการณ์นั้นว่าเฮ้ย มันใช้ได้จริงไหมอะทุกคนเข้าใจปะ แล้วก็สิ่งทุกวันนี้หนูต้องบอกเลย ทุกวันนี้ต้องบอกเลยว่าสิ่งต่างๆอ่ะมันมีข้อมูลต่างๆให้เราเสพเยอะมากทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นน่ะเราต้องเรียนรู้ที่จะเลือกเสพอย่างที่เมื่อกี้ที่หนูบอกเนาะพอเสพแล้วเราต้องมีสติด้วยนะคะทุกคนในการที่จะรู้ว่าเฮ้ยสิ่งนั้นน่ะมันใช่ไม่ใช่ คือแล้วมันอะไรพลอยเนี่ยมันสัมผัสเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันสัมผัสได้จากอะไรรู้ปะ จากตัวคนที่ถ่ายทอดด้วยเนาะแล้วก็จากสิ่งที่เราฟังแล้วอ่ะแล้วใจเรารู้สึกยังไงด้วยเนาะก็ลองใช้สติใช้การใคร่ครวญหรือว่าตกผลึกกับตัวเองนะว่าสิ่งนั้นมันใช่หรือไม่ใช่หรือมันควรจะนำมาใช้ไหมเนาะก็สำหรับวันนี้เท่านี้ค่ะขอทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตค่ะเนาะเรียนรู้ชีวิตเยอะๆแล้วเราจะเข้าใจชีวิตมากขึ้นค่ะ